โอเคนะครับ กลับเข้าสู่เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะฮะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมจี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง ตะกี้หลุด นะครับ ก็จะเห็นว่า ในมาม่าเขียวมี คริสตัลด้วย ตะกี้ผมไปสุ่มแจ็คพอตเล่นๆมานะ ได้มาหลายเพชรเหมือนกัน นะครับ ก็ event นี้ก็จะเป็น event จี้นะครับ จี้ใหม่ก็เป็นหมวก speed นะครับ ก็พอมันเข้าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแล้วแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยน่าจะภายในเดือนนี้แหละ น่าจะมาไวๆเนี่ย เพราะว่าคราวที่แล้วหมวกในตำนานเข้าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น ผ่านไปสามสัปดาห์เข้าไทยนะครับ เพราะฉะนั้นของไทยเนี่ย ก็ไม่น่าจะเกินสามสัปดาห์แหละ เพราะเหมือนว่าเขามีข้อตกลงอะไรกันอยู่นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมันไม่มีจี้หมวกนะครับ มีแต่จี้รถ แต่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีจี้หมวกเป็นของไทยนะครับ คราวที่แล้วนี่ หลาย channel มากเลยพยายามตามหาหมวกในตำนานกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้มานานแล้วแหละ นะตอนนี้ผมกำลังหาหมวก speed อยู่นะครับ ผมก็ได้หมวกในตำนานทำ S บวกบวกเจ็ดมาแล้ว ได้มาสองอันเลยเนี่ยฮะ จริงๆผมปิด event นี้ ง่ายมากเลยนะ ก็คือ ทำ ผมต้องทำหมวกเนี่ยให้เป็น S บวกสองอันนะครับ แต่ว่าตอนนี้วัตถุดิบจี้ผมไม่พอ เนี่ยคือจริงๆผมปิด event ไปแล้วนะครับ นะครับ ก็ แต่ถ้าทำ event เนี่ยหมวกผมมันจะหายไง เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือ นะครับผมมีหมวกในตำนานอยู่สามใบนะฮะ ใน event นี้เนี่ยเขาให้ เอาหมวกในตำนาน S บวกสองใบไปแลกได้ตรงๆเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆถ้าคุณมีหมวกในตำนานอยู่แล้วสองใบเนี่ยก็ทำ S บวกซะแล้วก็เอาไปแลกจบครับปิด event รวดเร็วแต่เปลืองทองสุดๆเลยนะกว่าจะตีบวกติดเนี่ย โอเคนะครับ event นี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรมากมากมายเท่าไหร่นะ ก็อยู่ยาวๆถึงวันที่สิบนะครับ ก็วันอังคารนะ ค่อนข้างนานนะฮะก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆสะสมกันไปนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีหมวกเนี่ย event event นี้เป็น event ที่ดีนะฮะ คนที่ไม่มีหมวกเนี่ย น่าเล่นมากเลยนะครับ ผมก็ event นี้ก็ไม่ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วฮะมันมันมีแค่นี้ นะครับจริงๆ ไอ ดี ไก่ผมได้แล้วไอหมวก speed เนี่ยแต่มันยังอัพไม่เต็มไงก็เลยมารีวิวยังไม่ได้เดี๋ยวถ้า ไอ ดี นี้เนี่ย ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมารีวิวหมวก speed ให้ดูอีกทีนะครับ ยังไงก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ